เราคงเคยได้ยินวิสัยทัศน์ของไม่ว่าจะเป็น Warren Buffett นะครับหรือว่า Bill Gates ที่พูดถึงเรื่อง Cryptocurrency NFT เนี่ยว่าเขาไม่เชื่อในคุณค่าของสิ่งเหล่านี้นะครับ มันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นคนชั้นนำนะครับในด้านเทคโนโลยีเนี่ยแต่ก็ปฏิเสธในเรื่องของสิ่งสมัยใหม่นะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น Tim Cook เนี่ยแกก็เป็น CEO ของ Apple นะครับ แต่แกก็ออกมาให้ความเห็นกับหลาย ๆ สื่อนะครับ ไม่ว่าแกจะไปที่ไหนก็ตาม แกก็จะบอกว่าแกยังไม่ค่อยชอบในเรื่องของ Metaverse เท่าไหร่ นะครับ แต่มันไม่ได้หมายถึงว่าแกปฏิเสธนะฮะ มันมีความที่มันย้อนแย้งกันนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ฟัง ก็คือแกบอกว่าไอ้ Metaverse เนี่ยมันยากที่จะเข้าใจนะครับ ผมว่าค่าเฉลี่ยเขาบอกว่าค่าเฉลี่ยของคนเนี่ย มันไม่ค่อยเข้าใจว่า Metaverse มันคืออะไรกันแน่ ตรงกันข้ามกับ AR เขายกย่อง AR ในเหมือนพระเจ้าเลยนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าทาง Apple เนี่ยจริงๆกำลังจะผลิตพวก ฮาร์ดแวร์นะครับ headset ที่แบบว่าสามารถใช้กับเรื่อง AR เขาบอกว่า AR เนี่ยมันจะทำให้การเรียนรู้นี่เปลี่ยนไปนะครับ อาจจะใช้ในเรื่องของการเรียน เด็กสามารถเข้าไปอยู่ในสถานที่นั้นโดยไม่เป็นอันตรายนะครับ หมอก็สามารถผ่าตัดผ่าน AR ได้ อันนี้คือ vision ที่ทาง Apple เขามองนะครับ ส่วน Metaverse เนี่ยเขามองว่ามันยัง จับต้องไม่ได้ ไม่มีความชัดเจน นะครับ หลายคนก็ลง effort ไปเยอะ โดยที่ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ นะครับ จะว่าไปส่วนหนึ่งมันก็จริงนะ บางทีเราก็ไม่รู้ว่าการที่เข้าไปในโซเชียลแล้วมีอวตารของเรา อันนี้เรียกว่า Metaverse หรือเปล่า หรือว่าต้องเป็นเกม นะครับ แล้วต้องเป็นเกม 3D ไหม หรือถ้าเป็นเกมแล้วแชทกันอย่างเดียวเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็น Metaverse หรือเปล่า นะครับ ตรงเนี้ย ผมว่าคอนเซปต์ของ Metaverse จริง ๆ มันกว้างมากนะครับ มันจะเป็นอะไรก็ได้ ที่สามารถจะ linkage คนเข้ามา มีปฏิสัมพันธ์เหมือนโลกเสมือนจริงนะครับ ซึ่งอาจจะเป็น 3D ก็ได้ อย่าง AR มันอาจจะเป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งเท่านั้นนะครับ เพียงแต่ว่า Tim Cook เนี่ย แล้วก็บริษัทของเขาเนี่ยกำลังทำเรื่องนี้อยู่ เขาก็เลยเชียร์เรื่องนี้ แล้วก็ไอ้เรื่อง Metaverse เนี่ยดันไปเป็นมาร์คซักเคอร์เบิร์กเนี่ยที่ไปจับจองพื้นที่แล้ว ถึงขนาดเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น Meta เขาก็เลยอาจจะไม่ค่อย appreciate คำว่า Metaverse เท่าไหร่ จริงๆแล้วสิ่งที่เขาพูดหรือ mention เนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ ที่สุดท้ายปลายทางมันมาบรรจบกันก็ได้นะครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่า Metaverse มันคืออะไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าชอบคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ Investment Blockchain NFT ก็ติดตาม Creative Rich คิดสร้างเงินได้เลยนะครับ